เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้วันแรม8ค่ำเดือน10ก็เหมือนเป็นการนัดหมายประจำสัปดาห์ที่จะมาพบกัน วันพระ ก็ขออนุโมทนาที่โยมได้สละเวลา ไม่ว่าจะสละเวลาจากงานบ้านหรืองานก็ตาม เพื่อมา บำรุง วัดแห่งนี้บำรุงพระภิกษุ แล้วก็มาสิ่งสำคัญก็คือ ไม่ใช่เพียงมาให้เท่านั้นแต่ มาเพื่อ ใคร่ครวญ ต่อธรรมะแล้วก็เป็นการเจริญปัญญา เจริญบุญ อาตมาภาพก็จะขอนำบทกวี ของครูของอาตมา ที่ได้เขียนไว้นำมาให้ญาติโยมได้ ลอง ฟังดูแล้วก็พิจารณาตาม บทกวีจะแตกต่าง บทกวีจะแตกต่างจากบท บรรยายโดยทั่วไป แง่ที่ว่า จะใช้ ฉันทลักษณ์ก็คือ การผูกสัมพันธ์ของคำศัพท์ แล้วก็เรียงร้อยกันให้เป็นจังหวะ ทีนี้การอ่านบทกวีก็จะได้เรื่องของจังหวะ จะโคน ในการอ่าน แล้วก็ จะได้เรื่องของ คำศัพท์ที่บางทีอาจจะเป็นคำศัพท์ที่ มีความลึกซึ้งแล้วก็ต้องใคร่ครวญถึงความหมาย เดี๋ยวขออนุญาต ต้องบอกกับเด็ก เก็บหนังสือ บทกวีจึงมีจังหวะจากโคนที่แตกต่างจาก บทบรรยาย ถ้าเราเคยเรียนสมัย ย้อนกลับไปเรียนก็คงคุ้นเคยกับสุนทรภู่นะหรือว่า ครูบาอาจารย์ต่างๆที่ได้แต่งบทกวีครับ นี่ก็ลองฟังดูนะ ชื่อบทว่าข้าวสอน รวงข้าวสอนชาวนาให้นอบน้อม ให้ค้อมก้มเคียวเมื่อเกี่ยวข้าว ให้ก้มดูแผ่นดิน รินเหงื่อพาว ให้เห็นก้าวทุกก้าวของตัวเอง สั้น4 วรรคนะครับแค่นี้ ถ้าเราอ่านดูเผินๆเราอาจจะ เห็นภาพของ ต้นข้าวหรือรวงข้าวที่มัน พุ่งทะยานสูงขึ้นไปแล้วก็จะมีความโน้มตัวลงมา รวงข้าวนี้ ในบทนี้เขาบอกว่าสอนชาวนาให้นอบน้อม เพราะเวลาที่ชาวนาจะต้องลงไปเกี่ยวข้าว ก็จะต้องค้อมตัวลงไป เพื่อจะเอามือจับและเพื่อจะ เกี่ยวต้นข้าวนั้นให้ขาด ไม่มีชาวนาคนไหนที่ยืนหลังตรงแล้วเกี่ยวข้าว ดังนั้นรวงข้าวจึงสอนชาวนา ให้หัดนอบน้อม แล้วก็เมื่อมันต้องก้มลงไป มันก็จะไปเห็นถึงผืนดิน ที่มีน้ำรวมถึงบางที่ก็เห็นผืนดินที่เปียกเหงื่อ ของชาวนาผู้นั้นเอง และมากไปกว่านั้นก็คือการ ย้อนกลับไปดู ความแตกต่าง ของ ต้นข้าวแต่ละต้น ต้นข้าวแต่ละต้น ว่า ทำไมบางต้น มันเป็นต้นที่ลีบไม่มีความโค้งงอ ก็เพราะว่ามันขาดสารอาหาร หรือว่า กลับไปย้อนดูถึง ตัวดิน ว่า ใช้สารเคมีไปมากน้อยเพียงใด จริงๆถ้าเราจะคุยกันลึกๆถึงบทนี้มันก็มีนัยยะที่มันลึกซึ้งมากมากไปกว่านี้อีก ที่เราจะคุย แต่ว่า อาตมาจะขอพูดในมุมหนึ่ง ซึ่งถ้าจะพูดในมุมของศาสนา มันก็เห็นมิติทางศาสนาบางอย่างว่า เรา ชาวไทยหรือแม้กระทั่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ต้อง กินข้าวเป็นอาหาร แล้วก็ ทำสวนทำไร่เป็นปกติเนี่ย มันก็จะมีความคิดต่างกับคนตะวันตกที่ ถูกสอน ด้วย คำสอนของอีกชุดศาสนาหนึ่ง อีกชุดศาสนาหนึ่งเนี่ยเขาก็จะสอนว่าพระเจ้าสร้างสรรพสิ่งขึ้นมา ให้มาเป็นสมบัติของมนุษย์ คือสร้างสรรพสิ่ง สร้างจักรวาล สร้างโลก แยกน้ำ แยกฟ้าออกจากกัน สร้างอากาศ แล้วก็สร้างสัตว์ทั้งหลาย เสร็จแล้วก็สร้างมนุษย์ขึ้นมา เพื่อให้มนุษย์ได้ครอบครองสรรพสิ่งนั้น เขาใช้คำว่าครอบครองสรรพสิ่งนั้น พูดง่ายๆก็คือว่าให้สรรพสิ่งทั้งหลายเป็นสมบัติของมนุษย์ ดังนั้นเวลาที่ ถ้าปฏิบัติตามคำสอนนี้ก็หมายความว่ามนุษย์จะทำอะไรต่อสรรพสัตว์ก็ได้ จะฆ่าโดยที่ไม่ใยดีใดๆก็ได้ จะผลาญก็ได้ เพราะมันเป็นทรัพย์สมบัติ เป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นครอบครอง แต่ คำสอนของพุทธศาสนาก็ตาม หรือว่าศาสนาที่ได้มาทางอินเดียก็ตามเนี่ย ไม่ได้มีความสอนที่อิงไปในคำสอนแบบนั้น เราถูกสอนให้เคารพต่อธรรมชาติ ถูกสอนให้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ดังนั้น มันจึงปรากฏออกมาผ่านบทกวี อย่างเช่นบทกวีบทนี้ว่า ให้นอบน้อมอย่างเช่นต้นข้าว ให้เป็นอย่างเช่นต้นข้าวที่มีความหนักแน่น ดังนั้นถ้า ดูว่าต้นข้าวไหนที่เป็นประโยชน์ ต้นข้าวนั้น จะมีความโค้งงอ แล้วก็ มีปลายยอดที่ชี้ลงดิน เพราะ มี ธัญพืช ที่อยู่บนต้นนั้นมาก มีประโยชน์นั้นมาก แต่ว่า ถ้าต้นไหนที่มันเปล่าประโยชน์ มันจะพุ่งขึ้นฟ้า เหมือนกับต้นหญ้า มันจะพุ่งชี้ขึ้นฟ้า มันไม่งอลงดิน เพราะมันเปล่าประโยชน์ มันทำตัวลอยจากผืนดิน นั้นใน ตัวชาวนาเองก็ตามก็ต้อง ทำความนอบน้อมต่อต้นข้าวนั้น กินอย่างรู้ค่า รู้คุณ ใช้ประโยชน์มันอย่างรู้คุณ แล้วก็ ไม่พยายามที่จะทำลายต้นข้าวเหล่านั้นด้วยการเร่งผลผลิต หรือเร่งด้วยสารเคมีใดๆก็ตาม แม้กระทั่งเราเองที่ทำสวนยางทางใต้ไม่ได้ปลูกข้าวมากนัก เต็มที่ก็ปลูกข้าวดอกข่าจังหวัดพังงา ทำสวนยางนี่ ถ้าเป็นอยู่อย่างกลมกลืนอย่างธรรมชาติ ก็รู้จังหวะกรีดยาง รู้จังหวะ ให้ยางฟื้นตัวใช่ไหม แต่ถ้าบอกไปเร่งให้ ต้องได้ผลผลิตมากๆ มันก็จะเป็นการทำลายต้นยางนั้นให้เสื่อมสภาพโดยไว และนอกจากการทำลายต้นยางให้เสื่อมสภาพโดยไว ก็ทำลาย หน้าดินไปด้วย ไม่นานดินผืนนั้นก็จะไปกลายเป็นดินที่เสื่อมโทรม ไม่สามารถก่อให้เกิดผลผลิต ที่ มีคุณค่าได้ ให้ลองสังเกตดีๆนะ ถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ย มันจะพบว่า แถวนี้ไม่ค่อยมีหิ่งห้อย หิ่งห้อยมันเป็นเครื่องบอกถึง สภาพอากาศที่บริสุทธิ์ แต่ทำไมมันถึงไม่ค่อยมีหิ่งห้อย ทั้งๆที่อากาศก็ดี ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะมันตายเพราะยาฆ่าแมลง ถ้าเกิดลดการใช้ยาฆ่าแมลงลงได้ มันก็จะอาจจะเป็นเหตุให้ฟื้นฟู สภาพธรรมชาติให้กลับคืนขึ้นมาได้ ฉะนั้นถ้ามีลูกก็สอนลูกมีหลานก็สอนหลาน ว่า หากอยากจะทำไร่ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า เป็นการ ทำการเกษตรที่ทำไปได้ต่อไปเรื่อยๆ ก็ พยายามลดละการใช้สารเคมี แล้วก็กลับมาสู่วิถีของธรรมชาติให้มากขึ้น ก็จะเป็นการดูแล เลือกสวนไร่นาที่เรามีอยู่รวมไปถึงการดูแลสังคมดูแลชุมชนในละแวกนั้นให้ได้เสพอากาศที่บริสุทธิ์ด้วย อันนี้ก็จะเป็นการรักษาชีวิตของเรา ให้ยืนยาวต่อไปด้วยการไม่ใช้สารเคมี เดี๋ยวนี้อาตมาภาพก็กล่าวธรรมมาพอสมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่าน ลำดับต่อไปก็จะได้ให้พรเป็นภาษาบาลีแล้วก็จะได้พิจารณาอาหาร ยะถา